สวัสดีค่ะพบกับเราใน channel FAH Dly นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่โฮมเมดล็อตที่ 2 นะคะ เป็นจิ๋วนะคะ เป็นสกุชชี่จิ๋วนะคะ ก็ ID ไลน์ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ใครสนใจนะคะ แคปภาพหน้าจอมาเนาะช่องทางการโอนเงินอยู่ที่ description box นะคะลงทะเบียน 30 EMS 50 นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะเป็นแครอทนะคะ
อย่างแรกค่ะ
แครอทมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ มีแพ็กเกจทุกชิ้นแล้วก็มีลายเส้นทุกชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ฟ้าแกะออกมาให้ดูเนาะ เป็นชิ้นตัวอย่างนะคะ มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ขออนุญาตบีบนะ คือมันนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ อันนี้เกิดตำหนิน้อยมากนะคะ ไม่เหมือนกับสกุชชี่ทั่วไปนะคะ เพราะว่าสกุชชี่ทั่วไปมันจะแบบเกิดตำหนิเยอะใช่ปะล่ะ อันนี้มันเกิดตำหนิน้อยมากๆนะคะ แต่ว่าก็พยายามเล่นให้ดีเนาะ ก็เขียนลายเส้นว่าฟ้าดีวายนะคะ อันนี้นะคะมีแพ็กเกจเนาะ ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นแครอทนะคะ สีสวยแล้วก็ลักษณะเหมือนแครอทจริงๆเลยนะ ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ แครอท ต่อมานะคะเป็นมินิปังยาวนะคะ เป็นปังยาวนะคะ ก็ชิ้นนี้แบบเล็กมากๆนะคะ แต่ว่านิ่ม slow มากๆอะ่ะ ชิ้นละ 2 บาทนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ เล็กแบบเราบีบไปมันจะปิดมือเลยเนาะ แต่มันก็ยาวนะคะ นี่นะคะชิ้นละ2 บาทเท่านั้นนะ มีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะ มีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ชิ้นละ2 บาทนะคะ ต่อมาเป็นบางแผ่นสีส้มนะคะ เป็นบางแผ่นแบบหนานะคะ สีส้มๆแล้วก็สีออกแดงๆนะคะ มีลายเส้นฟ้านะคะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นละ5 บาทเนาะ ชิ้นละ5 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะมีแค่2ชิ้นนะคะ ชิ้นละ5 บาทนะคะ ไซส์หนานะ แต่ว่าเล็กนะคะ ไซส์หนาแต่ว่ามันเล็กนะ แต่ไม่ได้เล็กมากนะคะ ก็ใหญ่ๆอยู่นะคะ ชิ้นละ5 บาทเท่านั้นนะคะ มีสีแดงเป็นสกุชชี่
นี่นะคะแบบสีส้ม
paint นะคะ เป็น six pack นะคะ สามารถสั่งอันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างเอามาให้ดูเนาะ มีอีกหลายชิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสั่งนะคะ เป็นขนมปัง six pack ของเนสอีริกนะคะ นี่เนาะ มันเป็น six pack นะคะ ไม่ใช่เป็นแผ่นๆนะ มันเป็นร่องอยู่นะคะ แต่ขอไม่เอาออกมาให้ดูนะ เพราะว่าแพ็กเกจกว่าจะทำเสร็จคือแบบ นี่นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคา5 บาทเนาะ ชิ้นนี้นะคะ5 บาทนะ เดี๋ยวเราจะเอาแบบ homemade ที่เราขายมาให้นะ อันนี้เป็น paint เองนะ แล้วแบบ homemade ที่เราขายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกราคาอีกทีนึงเนาะ มานะคะ เป็นปังยาวแบบ paint นะคะ5 บาทเหมือนกันเนาะ มี2ชิ้นนะคะ ปังยาวนะคะจะมีเป็นปังแผ่นแบบ
แล้วก็5 บาท
paint เองนะคะ ชิ้นละ2 บาทเนาะ ไซส์มินินะคะ2 บาทเท่านั้นนะคะมี 2 ชิ้น
แล้วก็เป็น
มินิสกุชชี่เต้าหู้นะคะ2 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นจิ๋วเลยนะ ไซส์จิ๋ว 2 บาทที่ homemade เพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็เป็นสกุนะคะ
เป็นปังแผ่นโอยาม่าโตเกียวของไอบลูมนะคะ มี3สีนะคะ มีสีฟ้าน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีขาว แล้วก็สีเหลืองนะ ชิ้นละ5 บาททุกชิ้นเลยนะ นี่นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อ ID LINE ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณ